บทที่หนึ่งร้อยสองกลับบ้าน ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ผมอยู่ส่วนไหนของประเทศ อากาศที่นี่ค่อนข้างร้อนอบอ้าว ผมเดินวนไปวนมาอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่ง จึงคิดว่าคงต้องเลือกไปทางใดทางหนึ่งได้แล้ว ไม่อย่างนั้นคืนนี้มีหวังต้องนอนกลางป่าแน่ๆ ถ้าโชคดีไปเจอบ้านคนหรือเจอถนน ก็จะได้ขออาศัยนอน หรือขอเข้าเมืองไปด้วย ที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ มีลักษณะเป็นป่าดิบแล้ง ดูจากสภาพแล้ว ที่นี่ไม่น่าจะมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่ได้ ถ้ามีมันคงอดตายกันไปหมด เพราะดูแห้งแล้งเสียจนต้นไม้ ยังแทบจะยืนต้นตาย ที่ดินที่นี่แห้งและแข็ง เหมือนกับหิน ไม่มีร่องรอยความชุ่มชื้นปรากฏอยู่ตรงไหนเลยสักแห่ง ผมไม่รู้ว่าต้องเดินไปทางทิศใด รู้อย่างเดียวคือกำลังเดินลงเขา เพราะมันง่ายกว่าเดินขึ้น มีจังหวะหนึ่งที่ผมกระโดดลงจากเนินดินเตี้ยๆ และหยุดนิ่งอยู่กับที่ ความเงียบก็ปรากฏขึ้น ผมได้ยินเสียงรถยนต์วิ่งอยู่ไกลๆ จึงลองกำหนดทิศทางว่ามันอยู่ทางไหน เมื่อแน่ใจแล้ว ผมก็รีบวิ่งมุ่งหน้าไปทางนั้นทันที ผมเดินตรงไปเรื่อยๆ ราวครึ่งชั่วโมง แต่ก็ไม่เห็นมีวี่แววของถนนสักที ผมหยุดเดินเพื่อฟังอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้ว หรือว่าเราจะเดินมาผิดทาง ผมพูดออกมา พอสิ้นเสียงของผม เสียงในความคิดก็ตอบกลับมาทันทีว่า ไม่ผิดหรอก เดินพ้นแนวป่าข้างหน้านี้ก็เจอแล้ว เมื่อได้ยินดังนั้น ผมจึงรีบลุกขึ้นแล้วเดินไปตามความคิดที่ผุดขึ้นทันที และแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ทันทีที่เดินตัดพ้นจากทิวไม้ตรงหน้าออกมา ผมก็เจอถนนลาดยางขนาดสองเลนสวนกัน ถนนนี้น่าจะเป็นถนนสายรอง ไม่น่าจะมีรถวิ่งสัญจรบ่อยนัก เพราะสังเกตจากวัชพืชริมทางที่ขึ้นลามไปจนถึงกลางถนน ถึงแม้ว่าตอนนี้พวกมันจะแห้งตายกันไปหมดแล้ว ผมคิดว่าก็ยังดีที่เจอถนน อย่างน้อยแล้วก็เดินตามถนนนี้ไปเรื่อยๆ ก็ต้องเจอรถยนต์หรือชุมชนสักแห่งอย่างแน่นอน ระหว่างรอรถยนต์ผ่านมา ผมก็เดินตามถนนไปเรื่อยๆ ด้วยตรรกะเดิมคือเดินลงเขา ผมเดินบนถนนนั้นอยู่หลายชั่วโมง ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะมีรถยนต์ผ่านมาสักคัน ขณะนี้ผมรู้สึกหิวมากๆ เพราะน่าจะสัก เจ็ดแปด ชั่วโมงแล้วที่ไม่ได้กินอาหารและน้ำ ผมหันซ้ายหันขวาไม่เห็นมีอะไรที่พอจะบรรเทาความหิวได้เลย มีแต่ใบไม้แห้งๆกับวัชพืชที่มีหนามขึ้นอยู่ข้างทาง ผมคิดในใจว่านี่ถ้าต้องติดอยู่ที่นี่นานๆ คงต้องอดตายแน่ๆ ทันใดนั้นผมก็ได้ยินเสียงรถยนต์กำลังขับขึ้นมา มันเป็นเสียงเร่งเครื่องด้วยเกียร์ต่ำ ผมเดาว่าข้างล่างคงจะชันพอสมควร เพราะเสียงมันค่อนข้างดัง เวลาผ่านไปสักพักหนึ่งก็ปรากฏเป็นรถยนต์นั่ง ประเภทแวน กำลังเร่งเครื่องขึ้นเนินสุดท้ายมาผมรีบยกชูมือทั้งสองโบกไปโบกมาเหนือศีรษะ ให้เขาเห็นได้แต่ไกล ทันทีที่เขาเห็นผม เสียงเครื่องยนต์ก็ชะลอลงทันที แล้วความเร็วของรถก็ค่อยๆช้าลงช้าลง ผมเอามือโบกข้างลำตัวช้าๆ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แสดงความจำนงว่าจะขออาศัยไปด้วยอย่างชัดเจน แต่ในขณะที่รถยนต์คันนั้นใกล้จะถึงผมเพียงไม่กี่เมตร เขากลับเร่งเครื่องขับผ่านผมไปอย่างไม่คิดจะจอดอีกเลย อ้าว ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ผมอุทานเสียงดังกับตัวเอง ผมมองตามรถคันนั้นอย่างไม่ละสายตา โดยหวังว่าเขาอาจจะเปลี่ยนใจหยุดรับผม แต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้น เขาขับห่างออกไปเรื่อยๆจนลับสายตา ผมยืนอยู่ตรงนั้นโดยไม่ไปไหนอยู่สักพักใหญ่ๆ ที่หยุดเพราะว่ายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเดินลงเขาต่อหรือจะขึ้นเขาตามรถคันนั้นไปดี ผมไม่แน่ใจว่าหากเดินลงเขาตามตรรกะเดิม มันจะยิ่งทำให้ผมห่างไกลเมืองไปเรื่อยๆหรือเปล่า ปัญหาใหญ่ของผมตอนนี้คือ ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงพิกัดไหนของประเทศ และอยู่ใกล้อะไร ทำไมรถคันนั้นถึงไม่จอดรับเรานะ ผมถามในใจ พร้อมกับก้มมองสารรูปของตัวเอง และผมก็รู้คำตอบทันที ตอนนี้ลักษณะการแต่งตัวของผม ดูแล้วน่าจะเหมือนกับชาวเขาเผ่าใดเผ่าหนึ่ง คือใส่เสื้อที่มีลักษณะเป็นผ้าฝ้ายทอมือ ใส่กางเกงเอวหลวมขายาว ด้านหลังสะพายกระบอกไม้ที่บรรจุรูปของเดอะวินไว้ และที่สำคัญที่สุดคือที่ใต้ผ้ารัดเอวด้านหน้า มีมีดเล่มใหญ่เหน็บอยู่อีกหนึ่งเล่ม ต้องเป็นเพราะการแต่งตัวของเรากับเจ้ามีดเล่มนี้แน่ๆ เขาอาจจะคิดว่าเราเป็นโจรป่ามาดักปล้นเขามั้ง ผมรำพึงกับตัวเอง ผมเดินวนไปวนมาอยู่ตรงนั้นสักพักใหญ่ๆ มารู้ตัวอีกทีพระอาทิตย์ก็เริ่มคล้อยต่ำ จวนเจียนจะลับขอบฟ้าเต็มที ผมจึงตัดสินใจรีบเดินลงเขาต่อดีกว่า ถึงอย่างไรก็ไม่รู้ทั้งสองทางผมเดินลงตามทางมาได้ประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มมืดแล้ว อยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงรถยนต์ขับลงมาจากเขา ผมจึงหยุดรอเพื่อเตรียมตัวโบกรถคันนั้นทันที คราวนี้ผมย้ายเอามีดที่เหน็บอยู่ด้านหน้ามาไว้ที่ด้านหลัง แล้วก็หันหน้าเพื่อไม่ให้เขาเห็นว่ามีอะไรเหน็บอยู่ผมเห็นแสงไฟหน้ารถสาดลงมาตามทางที่โค้งไปโค้งมา ขณะที่กำลังปล่อยตัวลงเขา เมื่อมาถึงจุดที่ผมยืนอยู่ เหมือนกับว่าคนขับไม่ทันรู้ตัว ว่าจะมีใครมายืนโบกอยู่ริมทาง ในเวลาค่ำมืดอย่างนี้ ประกอบกับจังหวะที่รถกำลังลงเขาจึงทำให้รถคันนี้ขับเลยผมไปหลายสิบเมตร ก่อนจะเบรกอย่างแรงเพื่อจอดรอ ผมจึงรีบวิ่งไปตามทันที รถคันนี้เป็นรถกระบะแบบมีแคป หลังกระบะมีสิ่งของบรรทุกอยู่เล็กน้อย ขออาศัยไปด้วยได้ไหมครับ ผมแสดงความจำนงทันทีที่เขาเลื่อนกระจกลงมา จะไปไหนล่ะคนขับเป็นชายวัยกลางคนตะโกนออกมาจากที่นั่งของเขา ผมจะไปกรุงเทพครับ นั่งกระบะท้ายได้หรือเปล่าล่ะ ที่นั่งเต็มหมดแล้ว เราก็จะเข้ากรุงเทพเหมือนกัน ผู้หญิงคนที่นั่งข้างคนขับบอก ได้ได้ได้ครับ นั่งได้ครับ ผมตอบ ได้ก็ขึ้นมาเลย ผู้ชายคนขับพูด พร้อมกับโบกมือให้ขึ้นรถ ขอบคุณมากครับผมรีบกระโดดขึ้นรถทันที บนกระบะท้ายนี้มีสิ่งของวางอยู่บ้างไม่มากนัก พอมีที่ให้ผมเหยียดนอนได้อย่างสบาย แถมยังมีกระเป๋าเสื้อผ้าสองสามใบ และกระสอบบรรจุข้าวสารอีกหนึ่งกระสอบใหญ่ ซึ่งเหมาะสำหรับให้ผมใช้หนุนนอนอีกต่างหาก ผมดึงกระบอกไม้และมีดออกมาวางข้างๆตัว ก่อนที่จะเอนตัวนอนพิงมัน เมื่อมองไปในแคปโดยสาร ผมเห็นเด็กผู้ชายที่โตเกือบเป็นหนุ่ม นั่งอยู่หนึ่งคน และเด็กผู้หญิงที่เล็กกว่าอีกหนึ่งคน ทั้งสองกำลังขดตัวหลับกันอยู่ในนั้น นี่แสดงว่าผมคิดถูกแล้วที่เดินลงเขามา เพราะเส้นทางนี้คือขาล่องเพื่อเข้ากรุงเทพจริงๆ ผมคิดในใจว่าดีแล้วที่รถคันแรกไม่จอดรับผม รถวิ่งไปท่ามกลางความมืดในช่วงค่ำคืน ไม่มีแสงไฟฟ้าจากบ้านเรือนระหว่างทางแม้แต่หลังเดียว ถึงแม้ว่าจะขับได้เกือบชั่วโมงแล้ว เส้นทางทั้งหมดเป็นป่าเขาคดเคี้ยว และด้วยความอ่อนเพลียผสมกับความหิว จึงทำให้ผมเผลอหลับไป